โอ้โหเรียกได้ว่าโอ้โหโตโฮแกงเรามาตั้งแต่วันแรกเลยนะวันแรกที่บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมีการประกาศนู่นนี่นั่นนะภายในเวลาหกโมงเย็นตามเวลาประเทศไทยนะฮะจะมีการประกาศอย่างนี้อย่างนี้ปรากฏว่าพอหกโมงเย็นปุ๊บโตโฮสตูดิโอเล่นเอาคลิปเขาดาวเนี่ย มามาลงทุกคนก็เอ้าอะไรเนี่ยสรุปยังไงปรากฏว่าเป็นตอนตีสองเวลาประเทศไทยนะครับผมก็ คือวันนั้นเนี่ยคืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยวันอังคารที่แล้วเนี่ยผมก็รอโอ้โหรอจะทำข่าวอยู่ตั้งนานก็ไม่มา <laughs> เย็นตีสองก็โอ้ไม่เป็นไร เอาไว้อาทิตย์หน้าแล้วกันก็คือวันนี้ก็คือสัปดาห์นี้แหละนะฮะจริงๆก็จะเป็นเมื่อวานเนาะเออแต่มีปัญหานิดนึงนะแบบนี้แหละ <laughs> ก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับผมกับตัวอย่างใหม่ของภาพยนตร์ Godzilla เรื่องใหม่จากทางโตโฮสตูดิโอนะครับผมกับภาพยนตร์เรื่อง Godzilla Minus One นะครับก็เป็นหนัง Godzilla ที่เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นที่จับตามองมากๆนะครับซึ่งตัวภาพยนตร์นะครับผมนอกนอกจากเราจะเห็น Godzilla แล้วที่มีการดีไซน์ใหม่ที่เรียกได้ว่าเท่มากๆนะฮะคือผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในดีไซน์ Godzilla ที่ผมเชื่อว่าถูกใจคุณผู้ชมหลายๆคนรวมถึงแฟนๆ Godzilla อย่างแน่นอนนะครับซึ่ง Godzilla ตัวนี้นะครับผมก็แอบมีดีไซน์ที่คล้ายๆกับ Godzilla The Live นะฮะที่เป็น Godzilla ในอ่าสวนสนุกเครื่องเล่นนะที่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับถ้าเกิดว่าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะมัน The Live The Line นี่แหละประมาณนี้นะประมาณนี้ดีไซน์คล้ายๆกันแต่คนละตัวกันนะฮะ ซึ่งตัวภาพยนตร์นะครับผมก็ไม่ได้บอกอะไรเรามากนอกจาก setting ของฉากรวมถึงอ่า ตัวอ่าเนื้อเรื่องย่อๆเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่ก็สรุปเข้าใจง่ายนะครับโดย setting ของฉากนะครับผมจะพาเราย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผมหลังจากจบสงครามใหม่ๆเลยนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ซึ่งมีการ setting ไว้ประมาณว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยกำลังจะเริ่มฟื้นฟูจากศูนย์อีกครั้งจากเหตุการณ์ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมา นะครับผมก็เขาก็จะทำการฟื้นฟูอ่านะทั้งอ่า บ้านเมืองแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจอะไรนะขนาดนั้นแต่เดชะบุญยังไม่ทันได้ฟื้นตัวเต็มที่เลยเพิ่งจะเริ่มจากศูนย์ก็ดันเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติเข้ามาซึ่งภัยพิบัติที่ว่านั้นก็คืออสูรกายขนาดยักษ์ที่มีนามว่าโกจิระนั่นเองนะครับแทนที่ประเทศญี่ปุ่นจะได้มีการพัฒนาจากศูนย์ไปหนึ่งกลายเป็นว่าตอนนี้จะติดลบหนึ่งนะครับผมนั่นคือที่มาของภาพยนตร์เรื่อง Godzilla Minus One นั่นเองหรือว่า Godzilla ติดลบหนึ่งนะฮะก็ถือได้ว่าเป็น setting ฉากที่เราไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะฮะไม่ค่อยได้เห็นกันนานเลยนะครับผม โอ้โหเรื่องตั้งแต่ชุกตั้งแต่ช่วงยุคโชวะเลยนะเราไม่ได้เห็นเลยกระทั่งชินก็อดซิลล่าที่มีการนิยามใหม่ก็มีการเพิ่มเติมในส่วนของอ่า ความทันสมัยเข้าไปเป็นยุคปัจจุบันซะมากกว่าเป็นช่วงยุคปัจจุบันซะมากกว่านะไม่เหมือน Godzilla Minus One ที่เหมือนไปเริ่มต้นใหม่เลยนะฮะจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เลย นะฮะจากที่ญี่ปุ่นกำลังจะฟื้นฟูจากการโดนระเบิดนิวเคลียร์หรือว่าภาวะสงครามในช่วงนั้นจากศูนย์ให้กลายเป็นหนึ่งก็มาเจอ Godzilla จนกลายเป็นติดลบหนึ่งนะครับเป็นคอนเซ็ปต์ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลย นะฮะภาพยนตร์เรื่อง Godzilla Minus One นะครับผมกำกับและเขียนบทโดยคุณทาคาชิยามาซากินะครับ ก็ เขาได้ฝากผลงานไว้ในหลายๆเรื่องนะครับผมทั้ง Stand By Me Doraemon นะครับผมก็โอ้นั่นแหละทุกคนน่าจะรู้จักกันเนาะโหหลายเรื่องเลยนะฮะ หลักๆก็จะประมาณสองเรื่องนะครับซึ่งตัวภาพยนตร์ Godzilla Minus One นะครับผมมีกำหนดฉายในวันที่สามพฤศจิกายนนะครับผมที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะเริ่มที่ประเทศต้นทางก่อนเลยนะครับที่ประเทศอเมริกาจะเริ่มฉายในวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับก็ส่วนประเทศไทยตอนนี้เรายังไม่ทราบนะฮะเรายังไม่ทราบกันเลยว่าจะได้มีการนำเอาภาพยนตร์เรื่อง Godzilla Minus One เนี่ยมาฉายตอนไหนนะครับก็มันหลายอย่างเนาะมันหลายๆองค์ประกอบรวมถึงหลายๆปัจจัยนะครับถ้าเกิดว่าจะให้พูดกันวันนี้น่าจะไม่หมด <laughs> เอาไว้ครั้งหน้าผมจะอธิบายฟังกันละกันว่าทำไมหนัง Godzilla หรือว่าหนังจากโตโฮสตูดิโอถึงเข้าไทยช้ามากช้ากว่าประเทศอเมริกาหรือว่าในเชื้อชาติอื่นๆเดี๋ยวค่อยมาอธิบายกันแล้วกันนะเดี๋ยวเวลาไม่พอ <laughs> นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมกับภาพยนตร์เรื่อง Godzilla Minus One ภาพยนตร์ Godzilla เรื่องใหม่จากทางโตโฮสตูดิโอนะครับผมเข้าฉายที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่สามพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอัปเดตผมจะรีบมาอัปเดตนะครับ กับข่าว Godzilla Minus One นะครับผมแล้วก็ขอปิดข่าวภาพยนตร์ในค่ำคืนนี้ไว้ที่ข่าวนี้เลยนะครับ